สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ I am Ekka กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ อ่ะ เอาใหม่ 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 คือประมาณว่า เอ่อ เมื่อวานที่บอกว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่า feeling การขับยาวๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ คือ พอลองขับได้แบบว่า จะมาแก้นิดนึงที่แบบว่าขับสบายๆยาวๆอ่ะ มันก็ ก็ ก็ถามว่าสบายไหมมันก็สบายนะ เรื่องเบาะเรื่องเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอขับสักแบบ สามสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปอ่ะทุกคน ผมรู้สึกว่า ช่วงเอวตรงเนี้ย ช่วงหลังช่วงล่างอ่ะ มันปวดว่ะทุกคน เออ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันควรจะต้องมีอะไรตรงเนี้ย ลองอีกสักนิดหนึ่งเนาะให้ลองหนุนหนุนหนุนหลังส่วนล่างนะครับนะให้ทุกคนลองลองขับดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะปวดตรงประมาณแบบตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยตรง ตรงเขาเรียกอะไรตรงส่วนหลังด้านล่างของเอวทุกคนก็เลยแบบว่า เฮ้ย ถ้าขับนานๆ สามสี่ ชั่วโมงเนี้ย มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่มันก็แค่ส่วนเดียวนะนะครับ เพราะว่าอย่างที่นั่งตรงเนี้ยมันกว้างเรื่องเรื่องความกว้างอ่ะผมบอกไปแล้วว่า กว้างมากๆทุกคนนะครับผมเนี่ย จริงๆ ตรงเนี้ยที่นั่งของแฟนผมอ่ะมันมันค่อนข้างจะยืดได้เยอะอยู่พอสมควรเลยด้วยด้วยซ้ำนะครับผมของผมเนี่ย ระยะช่วงระหว่างคันเร่งเบรกอะไรอย่างเงี้ยจะน้อยกว่าด้านที่นั่งของผู้โดยสารด้วยซ้ำนะครับผมถ้าถ้าสังเกตดูตรงเนี้ยเนาะ ตรงเนี้ยจะเลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เนาะแต่แฟนผมก็ชอบที่กว้างทุกคนส่วนด้านหลังไม่ต้องห่วงเลย ทุกคนลูกเด็กเล็กแดง เล่นตีลังกายังได้เลยทุกคนมันกว้างมากนะครับสำหรับภายในเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดหน่อยผมจะได้สว่างสว่างนิดนึงนะทุกคนอ่าเนี่ยครับประมาณเนี้ย เนาะ ก็ ถ้า ขับยาวๆนะผมว่าต้องหาอะไรมาลองตรงส่วนตรงส่วนเอวด้านล่างหน่อยทุกคนเพราะว่ามัน มันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าหรือว่า อาจจะปรับ ปรับตรงเนี้ยปรับเบาะตรงเนี้ยให้ตั้งขึ้นหน่อยนึงนะแต่ผมลองปรับดูแล้วทุกคนมันมันก็ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นักหรอกนะครับผมพอปรับปุ๊บอะหัวผมก็ก็ก็ชันตั้งขึ้นมันก็ มองตรงนี้ไม่เห็น <laughs> เพราะว่าต้องยอมรับว่ากระจก Hrv ด้านหน้า มัน ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเล็กนะทุกคน มันต้องอาศัยการปรับตัวอยู่พอสมควรแหละสำหรับเจ้า Honda Hrv นะในในมุมมองกระจกด้านหน้านะครับทุกคนส่วนกระจกด้านข้างก็ค่อนข้างจะโอเคนะ ด้านนี้มันมี lane watch อยู่แล้วนะครับผมด้านนี้มี lane watch แล้วก็มีหน้าจอก็มีนะ ตรงเนี้ยด้านข้างกระจกด้านข้างซ้ายเนี่ยเอ่อขวาสิเนาะ ก็โอเคอยู่จริงๆแล้วโอเคอยู่แหละนะสำหรับสำหรับเรื่องมุมมองของเจ้า Honda Hrv eHev นะครับผมที่จะมาคลิปนี้ก็คือว่าเรื่องเรื่องเบาะเท่านั้นเองนะครับผมว่ามัน ถ้าขับแบบ แบบ สอง สาม สี่ชั่วโมงอะผมว่ามันต้องแวะพัก เนาะต้องแวะพักต้องแวะนิดนึงแล้วกันนะครับผมต้องสำหรับเบาะ Hrv EHev นะครับผมนะโอเค